ชาวเน็ตวิเคราะห์สาเหตุเลิกที่แท้จริง เวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าราณี ต้องบอกว่ายังคงเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจ ล่าสุดชาวเน็ตวิเคราะห์สาเหตุเลิกที่แท้จริง เวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าราณี รู้เลยฝ่ายชายต้องอดทนมากแค่ไหน ต้องบอกว่าทำเอาฮือฮาในโลกออนไลน์ และยังคลุมเครือเมื่อก่อนหน้านี้พิธีกรชื่อดังอย่างบอยวันบันเทิง นั้นได้กล่าวกลางรายการว่าพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าราณี ได้ยุติความสัมพันธ์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปีโดยที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับเข้าหากัน จนตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ในฐานะพี่น้อง ซึ่งหากย้อนกลับไปบางคนอาจจะไม่ทราบเส้นทางรักของทั้งคู่ว่ามารู้จักกันได้อย่างไร ซึ่งในตอนนั้นทั้งคู่มีผู้จัดการคนเดียวกันคือ เอ สุภชัย จึงสามารถทำให้ทั้งคู่มีโอกาสเจอกันบ่อยขึ้น และมีโอกาสได้ร่วมงานกันและสนิทกันและพัฒนาความสัมพันธ์มาอย่างยาวนาน และในเวลาต่อมาตัวแม่วงการอย่าง มดดำคชาภา เผยสถานะความสัมพันธ์ล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่า ราณี ยังไม่เลิกกันโดย มดดำคชาภา ก็ได้กล่าวในรายการว่า เวียร์เบลล่ายังไม่เลิกกันหรอกถามคนรอบๆตัวที่ไปถ้ำนาคาจอ บึงกาฬเบลล่าไม่เห็นจะเศร้าเลยเขาบอกยังคุยกันอยู่แต่จะงอนหรืออะไรกันอยู่ไม่รู้ป้อมวินิต ที่อยู่ด้วยกันล่าสุดบอกว่าเวียร์เบลล่ายังคุยกันอยู่แต่รอสองคนพูดจะดีที่สุด และล่าสุดต้องบอกว่ายังคงเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจเมื่อเหล่าชาวเน็ตวิเคราะห์ สาเหตุเลิกที่แท้จริง เวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าราณี รู้เลยฝ่ายชายต้องอดทนมากแค่ไหน โดยส่วนมากเหล่าแฟนคลับของทั้งคู่ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกับประเด็นดังกล่าวอย่างมากมาย แต่ส่วนมากก็เพราะเวียอยากแต่งงานแต่นางเอกสาวยังไม่พร้อมอีกทั้งก็มีคอมเมนต์ว่า เบลล่าไม่พร้อมแต่งงานมีลูกเพราะอายุเยอะแล้วทั้งนี้ก็เป็นเพียงคาดเดาจากโลกโซเชียล แท้จริงเป็นอย่างไรต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกที